เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะ ให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ให้นั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกๆสิ่ง โดยเฉพาะตอนนี้ ลูกทุกคน ก็ได้ชื่อว่า เป็นอุบาสิกาแก้ว หน่ออ่อนแห่งพระรัตนตรัย เรียบร้อยแล้ว ใจจะต้องไม่ผูกพันกับสิ่งใดทั้งสิ้น นอกจากพระรัตนตรัย ในตัวของเรา เพราะฉะนั้นต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส นึกถึงศีล ที่เราได้สมาทาน จากพระศรีราจารย์ มาเรียบร้อยแล้วนะ ให้มารวมเป็นดวงศีลใสๆอยู่ในกลางกายของเรานะ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมวเลย ใส บริสุทธิ์ อย่างน้อยก็ใส เหมือนกับน้ำแข็งใสๆหรือเหมือนกระจกคันช่องที่เราส่องเงาหน้าใสๆอย่างน้อย ก็ต้องใสอย่างนี้นะจ๊ะ จนกระทั่งใส บริสุทธิ์เหมือนเพชร ใสๆที่ต้องแสง สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ สว่างที่กลางกายของเราเนี่ย ศูนย์กลางกายฐานที่7ของเราเนี่ย ให้สว่างใส เย็น อยู่กลางกายของเราเนี่ยจ้ะ เป็นดวงใสๆ แล้วก็เอาใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ไปที่กลางดวงใสๆนี้นะจ๊ะ ซึ่งเป็นดวงศีลของเราเนี่ย จะใสๆ จนกระทั่งใจหยุดนิ่ง เราก็จะเห็นดวงศีลเนี่ยได้ชัดเจน เหมือนเราลืมตาเห็นอย่างนี้เนี่ย แล้วก็รักษาศีลดวงนี้เอาไว้ให้ดีทีเดียว เพราะว่าศีลนี่ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข เป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ แล้วก็เป็น ต้นทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ดับทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นศีลนี้ต้องรักษาเอาไว้ เป็นดวงใสๆติดอยู่ในกลางกายของเรานะจ๊ะ ที่เราสมาทาน8ข้อในวันนี้ ถ้าเรารักษาใจให้บริสุทธิ์ได้อย่างนั้น เมื่อกายวาจาใจใสสะอาดบริสุทธิ์ก็จะเป็นดวงอย่างนี้แหละ จะเป็นดวงใสๆเราจะซาบซึ้งและเข้าใจถึงอานิสงส์แห่งศีลต่อเมื่อ เห็นศีลดวงนี้ อยู่ที่กลางกายของเรา ศีลเป็นบ่อเกิด แห่งความสุข มันเป็นอย่างไร แล้วก็เป็นต้นทางไปสู่สุคติ โลกสวรรค์ได้อย่างไรเนี่ย มาถึงดวงตรงนี้ใสๆ เป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์อย่างไรเนี่ย ก็เปิดใจหยุดนิ่งอยู่ที่กลางดวงศีลนี้แหละ ไอ้สว่างชัดใสแจ่มกระจ่างอยู่กลางกาย ธาตุดึงดูดก็จะตั้งขึ้น ดึงดูดโภคทรัพย์ ทั้งโลกยทรัพย์แล้วก็อริยทรัพย์ภายใน ถ้ารักษาไว้อย่างดีก็ทั้งชัดใสแจ่ม กระทั่งใจหยุดนิ่ง ไม่ขยื่น ไม่เคลื่อนจากกลางดวงศีลนี้เนี่ย ใจก็จะแล่นไปสู่ภายใน ในกลางของกลางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงพระธรรมกายในตัว ซึ่งเป็นตัวพุทธรัตนะ อยู่ในกลางกายของเรานี่แหละ เป็นพระแก้วใส บริสุทธิ์ที่สวยงามมาก เพราะว่าประกอบไปด้วยลักษณะ มหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ มีเกศ เป็นดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังพอดี ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของลักษณะมหาบุรุษ บนพระเศียรที่ เรียงรายด้วยเส้นพระศกหรือเส้นผม ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกาอย่างนั้นแหละ เรียงรายอย่างเป็นระบบระเบียบทีเดียว บนพระวรากาย ที่ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ ลักษณะมหาบุรุษที่ งามกว่ามนุษย์ งามกว่าเทวดา งามกว่าพรหมและงามกว่าอรูปพรหม งดงามมาก นั่นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา เราจะเข้าถึงได้เมื่อใจหยุดนิ่ง ในกลางดวงศีลดังกล่าวนั่นแหละ รัตนตรัยนี่เราจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา และเราก็จะได้ชื่อว่า เป็นอุบาสิกาแก้ว หน่ออ่อนที่แท้จริง ที่เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว มีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เข้าถึงแล้วก็จะมีความสุขสดชื่นเบิกบาน อบอุ่น ปลอดภัย ปลอดจากภัยใดๆทั้งปวง ไม่ว่าภัยในอบายภูมิหรือภัยในสังสารวัฏ คือการเวียนว่ายตายเกิด ก็จะอยู่ในภพภูมิที่ดี เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ให้ลูกทุกคนตั้งใจประกอบความเพียร บวชสองชั้นให้ได้ สำหรับผู้ที่ ยังไม่ได้ ก็ต้องเอาให้ได้ตอนนี้ แต่อย่าตั้งใจเกินไปนะลูกนะ ทำใจให้ปลื้ม ในสิ่งที่เราตัดสินใจถูกแล้ว มาบวชเป็นอุบาสิกาแก้วในคราวนี้เนี่ย เราทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว ให้ใจใสๆให้ใจบริสุทธิ์ เดี๋ยวเราก็เข้าถึงได้ แต่อย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะ ส่วนผู้ที่เข้าถึงพระในตัวแล้ว ได้ชื่อว่าบวชสองชั้นแล้ว ก็ทำให้หนักแน่นขึ้นไปอีก โดยการหยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ไปที่กลางองค์พระนั้นไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ ส่วนผู้ที่ กำลังจะเข้าถึงนั้นก็หยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ ให้สม่ำเสมอ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงศีลใสๆหยุดอยู่ในกลางดวงศีลอย่างสบายๆสัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ประคองใจกันไปเรื่อยๆนะลูกนะ จนกว่าจะถึงเวลาสว่าง เราก็จะได้ จุดเทียนธูปถวายเป็นพุทธบูชากันต่อไป ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ